กลับมาชมกันต่อครับผม อยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน แล้วก็สาวสวยคนนี้ครับผม
ดีค่ะ
สาวปีใหม่ครับ สาวปีใหม่
เจอกันตั้งนาน
ซุปเปอร์สตาร์ดาวดวงใหม่ของอำเภอกระสังบุรีรัมย์ของเรา จวดอย่างเดียว ไปทำท่อมาหมดเท่าไหร่นะ
ท่อฮะมันสอง สองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาท
ให้เขาวนให้อีกสองพันห้าก็ห้าพัน
ก็จะเป็นประมาณ
เกือบห้าพันแหละ
โอ้กระเป๋าเบาเลยไหมนี่
เอาจริงๆเอาเงินที่ตัวเองทำงานเมื่อก่อนมาลงกับรถเยอะมาก ส่วนเงินรถก็ให้แม่ถือ
ไม่นึกไม่ฝันว่าผู้หญิงจะชอบรถท่อดังด้วย
คือตอนแรกช่างเขาบอกว่าจะให้วนแบบ แบบเยอะกว่านี้หนูก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจไงหนูก็บอกว่าเอายังไงก็ได้ไม่ต้องดังมากเดี๋ยวเขาด่าพ่อแม่หนูหนูว่าอย่างนี้
อ่า อ๋อ
แล้วทีนี้เขาก็หัวเราะเลยทำไมอ่ะทำแล้วไม่ดังทำทำไมอ่ะ
<laughs>
เออเราก็แบบเกรงใจหนูกลัวเขาด่าตามทีหลังไงพี่
อ่า
ที่ไหนได้ดังกว่าเขาในทีมงานอีกตอนเนี้ย
โอ้ดังแล้ว แต่ว่าดังเพราะนะ
มัน
แต่ถ้าเราไม่เหยียบมันก็ไม่ดังนะ
ใช่ถ้าถ้าขับแบบไม่ให้เขาด่าก็อย่าเหยียบแบบ
ใช่
แรงอะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับทางเข้าบ่อดินอยู่ด้านหน้า จริงๆแล้วเนี่ย รถท่อดังเนี่ยมันจะดังไม่ดัง มันอยู่ที่
คนขับใช่
เออมันอยู่ที่คนขับ
มีแต่คนว่าหนูตีนหนักเขาว่างั้นนะ หนูก็ไม่รู้ว่าจริงไหมหนูว่าตีนหนูก็ไม่ได้หนักนะเวลาขับรถอะ
ก็ไม่นะ
แต่พวกพี่ตาเขาว่าทำไมเราตีนหนักจังเลยเวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่เจอ เท่าที่เจอตอนนี้กับตอนนั้นนะ รู้สึกว่าพัฒนาการเนี่ย
ยังเหมือนเดิม
ยังกะ ไม่ พัฒนาการเยอะเลย รู้สึกว่าระดับ
สาม สามสี่เดือนแล้วมั้ง
ฝีมือนี่ ฝีมือระดับปรมาจารย์เลยเด้อ
อาจจะออกงานบ่อย
<laughs> นี่คือทางเข้าบ่อ
ขี้เล่น
วันนี้รถวิ่งห้าคัน
ใช่ค่ะ นี่เมื่อก่อนเทตรงนี้เองลงอิฐบล็อกตรงนี้เอง ตอนนี้ ย้ายไปเทให้เขาที่นู่นเพราะว่าเขาต้องการดินเหนียวเอาไปทำอิฐแดงอ่ะพอดีดินเหนียวตรงนี้มันสวยเขาก็เลย
เจ้าเดียวกันไหมลงอิฐ
คนละเจ้าคนละเจ้าอันนี้อิฐบล็อกอะไรนะอิฐมันเป็นอิฐไอ้สี่เหลี่ยมเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ๋อ อิฐมวลเบาบ่หรืออะไร ไม่รู้
อิฐที่เขาเอาสร้างบ้านแต่ไม่ใช่อิฐมวลเบาอันนั้นมันเป็นอิฐแดงอันน้อยอะไอ้ที่เราเอาไปเทมันเป็นอิฐแดงไง
อ่า ใช่
เขาเอาแต่ดินเหนียวเขาเห็นว่าเขาบอกว่าดินเหนียวนี่มันสวยเขาก็เลยมาขอซื้อไป
อ๋อ
ก็เลยต้องขนไปให้เขาก่อน
สาวปีใหม่วันนี้ก็ยังอยู่คนเดียวนะครับ ในรถนี่ว่างนะครับ ถ้าไม่มีตี๋เล็กมานั่งอยู่ข้างๆนี่ก็
ว่าง ก็ไม่ได้ยกเบาะขึ้นหรอกค่ะก็เบาะพับอยู่อย่างนั้น
<laughs>
ตั้งแต่เริ่มขับเป็นก็ไม่มีใครมานั่งด้วยอีกเลย
บอ โอ้พี่ลงพี่เลี้ยงนี่ก็
ไปหมดแล้ว
สบายใจแล้วใช่ไหม
ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่เก่งหรอกประสบการณ์มันหาได้เรื่อย
ไอ้รอบล่าสุดที่มานั่งกับสาวปีใหม่นี่นานเท่าไหร่แล้วเนี่ยเนาะ
ๆสามเดือนปะ
สามเดือนบ่
ใช่
โหนานมากเลยเนาะ
เพราะว่าครั้งแรกที่หนูออกรถได้ไม่กี่วันอะพี่มาเลย
ตั้งแต่ เออ แล้วก็หลังจากนั้นก็ จะมาจะมาไม่ได้มาสักที
หายกันไปเพราะว่าช่วงนั้นรู้สึกว่าพี่ก็ขับรถเองด้วย ใช่ไหม ไอ้น้องมอสน้องอะไรก็ไปไถนาอะไรของมันนั่นน่ะอ่าไม่ค่อยมีเวลาไง
ช่วงนั้น ใช่ใช่ อืม เข้าไปลึกไว้เนี่ย
ข้างหน้าค่ะ
ด้านข้างก็จะเป็นสวน อ่า
หาเห็ดเลยนะเนี่ยเมื่อเที่ยงหาอยู่
มันสำปะหลังมีเห็ดด้วยใช่ไหมเนี่ย
มีแต่ว่ามันต้องเข้าไปข้างในหน่อย
อันนี้ยางพาราครับนี่ยางพาราอยู่ข้างๆ เราไม่เปิดช่องเปิดช่อง
ก็
เปิดไหม
เปิดนะแต่หนูพี่หนูเป็นคนอัดวิดีโอไม่เป็นอ่ะหนูไม่
บ่
ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันพูดเก่งนะแต่พอถึงเวลาทำจริงๆมันกลายเป็นคนที่พูดซ้ำๆเดิมๆอ่ะเราบรรยายไม่ได้
เปิดช่องชื่อช่องว่า
ปีใหม่ดัมซิ่ง
ปีใหม่ดัมซิ่งโอ้
เปิดนานแล้วแหละแต่ไม่ค่อยได้อัพส่วนมากอะเพราะหนูหนูไม่รู้ว่าหนูจะเริ่มจากตรงไหนถ่ายยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องรีบไปติดตามแล้วนะครับ เธอมีช่องแล้วนะครับ ไม่รู้มาก่อนเลยนะนี่โอ้โห
พี่นี่แหละเขินเลยอะ
นี่ซุป ซุปเปอร์สตาร์ของเราแท้ๆเนี่ย ตกข่าวได้ยังไงเนี่ยเนาะ
ไม่แต่หนูก็ส่วนมากก็เฟซหนูก็ไม่ค่อยเล่นไลน์ก็ไม่ค่อยเล่นด้วยนะ เป็นคนที่ขี้เกียจเล่นโทรศัพท์เต็มที่ก็ดู ติ๊กต็อก
อ๋อนี่ทางเข้า
ใช่ค่ะ
เฟซก็ไม่ค่อยเล่น ไลน์ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเล่น
ไม่ค่อยตอบใครไม่รู้เป็นอะไร
แต่ว่าสตอลง story ก็จะเห็นอยู่
ลงตลอดถ้าทำงานคือหนูจะลงเดี๋ยวเขาหาว่าแบบแม่งออกรถมาไม่ทำงานทำการไงวะอะไร
แต่ว่า story ช่วงนี้ก็จะเป็นภาพหมู่ซะส่วนใหญ่ <laughs>
คิดถึงแล้วไง
ภาพหมู่ของทีมงานสาวปีใหม่นี่นี่มีแต่แบบ ระดับเหมือนนางฟ้าตกสวรรค์มาอยู่ที่บนโลกมนุษย์ <laughs> พวกนี้เป็นหลุมเป็นบ่อตัวนี่ เพราะว่าด้านข้างมีน้ำเนาะ
คือ ใช่อันเนี้ยพวกหนูถมมาหลายสองรอบแล้วนะ
ซ่อมวิ่งไปซ่อมไปวิ่งไปซ่อมไป
ใช่ใช่ค่ะ มันก็สภาพนี้แหละ
อันนี้มาวิ่งสองวันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเพิ่งได้วิ่งสองวันหลังจากที่ไปเอาหินที่วัดเดียวกันกับพี่อ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าวันวันสุดท้ายเนี่ยหลวงหลวงลุงโทรโทรมาบอกว่าไม่มีรถวิ่งให้
บ่
ใช่ ก็เลยต้องไป
โอ้วันแรกวันแรกพี่ไป
ใช่วัน
วันที่สอง
วันที่สองอ่ะ
ชุดสาวปีใหม่ไป
หนูไปวันที่สามวันที่สองไม่รู้ใครไปนะวิ่งกันสองคัน
อืม
แล้ววันที่สามอ่ะคือมีพี่คนนึงเขาโทรมาบอกว่าไม่มีคนช่วยวิ่งเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลย ไปวิ่ง
เอ๊ะทำไมไม่เห็นทีมงานแจ้งเลย ถ้าว่าหินไม่พออะไรอย่างงี้
หินอ่ะหินเยอะนะแต่ว่าไม่มีรถไปวิ่งหนูก็แบบ
ใช่หินหินน่ะเยอะแต่ว่าไม่มีรถวิ่งให้จริงๆแหละ
ใช่ ให้เขาไปเทแน่เลย
อ๋อเอาไป หนึ่งปุ้งกี
อ๋อ
นี่ครับท่านแม่ทัพใหญ่ของเราครับ
พี่ตีเล็ก
เสียเก่งสุดหล่อฮะ
ดู คนขับแมคโครชิลไปไหมล่ะ ยืนตกปลาเลยจ้ะ
<laughs> ลงมาตกเบ็ด
อ่าไงล่ะ
มาตีเบ็ดเฉยเลยแสดงว่า
อีกคนอีกคนนึงเอาแหมาหว่านนะ
แสดงว่าอยู่นี่ปลาเยอะ
ปลาใหญ่ด้วยแต่ว่าขี้ตมมันประมาณเกือบเมตรอะ
ฟาด
ไม่งั้นปลาใหญ่มันไม่อยู่หรอก เขาจะขุดให้เราไหมเนื้อ
ขุดถ้าถอยไปเขาก็ขุดนะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ <laughs> สุดยอดครับ
ชิวทีมงานเนี้ยชิว
ทีมงานเงินล้าน คนขับแบ็คโฮ
กะว่าแบบถ้าน้ำแห้งนะหนูจะเป็นคนแรกเลยที่ลงไป
บ่อนี้เขาขุดลึกขนาดไหนสาวปีใหม่
หนูไม่แน่ใจอ่ะเห็นเขาบอกหกเมตรเจ็ดเมตรอ่ะ
หรอแสดงว่า
ใช่ คือเขาขยาย
แสดงว่าจากระดับน้ำลงไปเนี่ยเขาจะขุดลงไปอีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่จะขุดลงฝั่งเนี้ยจะเอาให้ลึกกว่าฝั่งนั้นแล้วสูบน้ำออกก่อน
อ๋อ นี่ครับคือ คือเป้าหมายคือแผนการ ยิ่งเจอดินเหนียวเยอะเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้วิ่งเยอะขนาดนั้นโอ้โหเขาเอาไม่อั้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ เพราะนี่ ใช่เขาไม่อั้นนะเพราะว่าเขาก็ทำอิฐได้ขายอะ
เออ
แล้วดินเหนียวแบบดินดีมันก็ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายนะ
เนาะ วิ่งเอาดินเหนียวไปให้โรงอิฐนะครับรับไม่อั้น
เอาพรุ่งนี้น่าจะมาอีกสองสามคัน ตอนแรกวันนี้คิดว่าจะเป็นแค่ลงอิฐบล็อกนี้เอาที่เดียวก็เลยไม่ได้เรียกใครมาช่วย
อ๋อไม่สองสามคันโอ้ทำยังไงเนาะนี่
เจ้าคุณปู่น่าจะมาแหละเจ้าคุณปู่ว่าโทรไปถามแล้ว
ทำยังไงเราจะได้มาวิ่งด้วยเนาะนี่เนาะ
ต้องถามเขาแก่อะไรตอนแรกหนูว่าหนูจะไปวิ่งห้วยสวายนะ
บอกวันนี้เขาจอดประท้วงอยู่
อืม เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้ ตอนตอนมาลงที่แรกนี่ น้ำมันอยู่ระดับไหนเนี่ยอยู่ถึงเครื่องสูบน้ำนู่นไหม
ก็ อุ้ยสูงสูงกว่านั้นแหละก็เต็มอ่ะพี่
เต็มสระนี่เลย
ใช่ก็สูบมาหลายวันแล้วสูบเขาสูบใส่นาเขาเจ้าของนาเพราะมันนามันนามันสูงมั้งหนูไม่แน่ใจอ่ะ
อ๋อ นี่ครับมีเครื่องสูบน้ำอยู่ฝั่งนี้ คนขับแมคโครก็ยังตีเบ็ดอยู่ อ้าว ขอให้ได้ตัวใหญ่ครับ <laughs> เดี๋ยวจะต้องไปเลียแข้งเลียขาเสียเก่งซะหน่อยแล้ว
จะได้ทำงานทำการ
เออจะได้เอาเอารถมาวิ่งอยู่ที่นี่ มาลั่นอยู่แถวนี้
เฮ้ย ทีนี้แหละท่อดังจะมีกี่คันเนาะในกระสัง
<laughs> มาลั่นแข่งกับสาวปีใหม่นี่แหละ <laughs> ทีมงานทยอยกันมานะครับจอดรอ ฝั่งนู้นแซะกระบะแล้วดินติดกระบะ
ฝั่งนี้กำลังวางแผนจะตกปลาแล้วก็หว่านแหกัน
เสวนากันอยู่ครับฝั่งนี้
เขาน่าจะไม่รู้ว่าพี่อยู่บนรถ
<laughs>
<laughs> เขามองแล้ว
มีหนึ่งสองสามสี่
จะตีเมื่อไหร่ใส่ดินให้หนู
แล้วก็ห้า สวัสดีครับ ครับผม ได้ไหมปลาเมื่อกี้
แกลงไปจับเหรอ
ไอ้หนุ่มจอดไหนวะ
น่าจะไม่ได้ถ่ายรถ
หืม
น่าจะได้ถ่ายคนจับปลามากกว่า
<laughs> ไปแล้วแกลงไปแล้ว
แกลงเหรอ
อืม
แกเอาแหวาง
ไปวิ่งที่บ้านไพศาลนี่ ได้มากี่หมื่นกี่แสน
จะให้พูดไหม เขายังเบิกไม่ได้เลย <laughs> ต้องรอเงินเขาตกเบิกก่อนประมาณเป็นเดือนน่ะแต่ว่าเขาให้น้ำมันเราไง
<laughs> อ๋อเหรอ อ๋อ คือเขารอรอเบิกอยู่
ใช่ถ้าไม่ได้เราก็จะไปประท้วง
ไปประท้วงเลยชูป้ายเลยใช่ไหม
ใช่
เรามาทวงค่าวิ่งดินเหรอเหมือนที่สารคามใช่ไหม
โอ้ยแต่คนก็โดนเยอะอยู่นะ ประสบการณ์อาจจะเป็นประสบการณ์ก็ได้
อืม สาวปีใหม่ไปบุกเบิกที่บ้านไพศาลนะครับประคนชัย
ไม่แต่อันนี้คนละโครงการกับที่เขาขุดข้างล่างไง
บ่
ของหนูมันแค่คัน
อ๋อ
แค่คันอย่างเดียวก็คือ
อยู่ใกล้กันแต่ว่าคนละโครงการ
ใช่ ใช่มันก็เลยของหนูเนี่ยเสร็จเราก็รอเงินแต่ของพวกเขามันต้องอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
และอีกฝั่งหนึ่งมันใหญ่ยังไม่ได้เอาน้ำออกอีก
เราไม่ได้ตามไปนะครับ มีหลายหลายช่องอยู่ตามไป
แล้วรถเยอะ ตื่นเต้นอะเพิ่งเคยเห็นรถเยอะๆเพราะว่าแบบไม่ไม่เคยทำงานเจอรถเยอะขนาดนี้
เห็นเขาบอกว่ามีสาวสองสามคนอยู่นั่นใช่ไหม
สาวอีก
สาวขับหกล้อนะ
มีมีมีอีกคนหนึ่งชื่อชื่ออะไรไม่รู้ชื่อนัทเหรอเห็นพี่ตาไปถ่ายอยู่ ก็ไม่รู้อ่ะส่วนมากไม่มีใครลงจากรถหรอก จริงๆอืม
อากาศมันร้อนเนาะ ลงไปก็ดำปิดปีหมด แล้วช่วงนี้เป็นยังไงเรื่องของหัวจงหัวใจเนี่ย
ก็ยังเหมือนเดิม
<laughs>
พอเขาจะเอาเข้าจริงเราก็ไม่เอาหนูไปดูอืม
จริงนะ โอ้แสดงว่า ในช่วงระระยะเวลาสามเดือนที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ย
คือไม่คือก่อนหน้านี้ เขาแบบเขาจะแต่งเขา จะขอเราแต่งแล้วทีนี้เราไม่ได้แต่งจนทุกวันนี้เขาแต่งงานไปแล้ว
อ๋
เขาเพิ่งแต่งไปได้
อ
ไม่ถึงเดือนนึงนะ
คนที่คนที่เขา เราคุยด้วยช่วงช่วงนั้น
อืม อืม ก็แต่งไปแล้วก็แม่นะเป็นคนบอกเพราะหนูบอกบอกเฟซคือเราเราปิดกั้นตัวเองแบบเออพอแล้วนะอะไรเงี้ย
อ๋อ
แม่แบบเออเนี่ยไม่เห็นเหรออะไรเงี้ยเราก็ก็ดูก็แบบอ๋ออ๋อเขาแต่งงานไปแล้วก็ดีใจด้วยแต่ก็ก็เขาก็ยังมาส่งของมาอะไรที่บ้านเหมือนเดิมเนี่ย
อืม
แต่ก็ก็ต้องเอาเขามาคุมอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะพอถึงเวลาจริงๆที่เขาจะเอาเราก็ไม่เอาเราก็ไม่เข้าใจ
เราเกิด เราเกิดแบบไม่อยากได้ซะแล้ว
อืม
<laughs>
ก็เลยก็เลย ไม่รู้ใครเทใครอีก
แล้วช่วงนี้น่ะมีคนมาจงมาจีบเหมือนเดิมหรือเปล่า
ก็มีแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ตอบไม่ได้หยิ่งนะแต่ถ้าคนที่ใช่เดี๋ยวหนูทักไปเอง
เจ้า ฟังไว้นะครับ คนที่ใช่เดี๋ยวหนูทักไปเอง
โอ้ที่ใช่เหรอทำตัวเอง
ถึงทักมาไม่ตอบก็
ก็อย่าอย่าว่าหนูยิงเด้อ
เออ
หนูกลัวแบบว่าเดี๋ยวทางมาแล้วแบบอืมอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคุยหลายคนเดี๋ยวมันจะแบบ ผิดใจกันอะไร
วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยต้องหลายคนแน่นอนเลย
หนูให้ดูโทรศัพท์เลยอะ
สาวสวยขับรถ
มีแต่เพื่อนกับ เออหนูเป็นคนจังไรอะเนาะมันก็ส่งแต่หนังโป๊ให้ดู
<laughs>
จริงๆมันส่งมาให้ดูจริงๆอันนี้หนูเป็นคนตรงๆนะเรื่องจริง
เออ
มันมันก็ไม่ผิดหรอกก็ดูเฉยๆอะดูจนชินแล้วอะ
<laughs>
บล็อกไลน์มันไปแล้ว
ยังโสด สรุปว่ายังโสด
ยังโสดอยู่เขาหนีไปแต่งงานแล้ว
ก็ยังโสดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าคนที่เธอหมายปองเขาไปแล้ว
เออ เออเขาจะเอาเราเราไม่เอาเขาไง อ๋อแม่โคน้ำมันหมดแน่เลย
อ้าวบอกอ๋อรอน้ำมันไม่ควรรอน้ำมัน นี่มาแล้วครับ น้ำมันมาแล้ว
น้ำมันน่าจะใช่อะ
อ๋อ ถึงว่าแหละได้ดินออกไปตักตักเดียว เราก็นึกว่าเขาจะเอาดินไปทำถนน
อ๋อน้ำมันหมด
เขาได้ดินไปตักเดียวแล้วก็วิ่งไปเอาน้ำมันครับ โอ้ นี่ครับสาเหตุ
ใครจะเป็น
ห้าคัน หกล้อห้าคัน
อ๋อน้ำมันหมดเราก็คิดว่าแบบโอ๊ยทำไมเขาทำตัวว่างจังเลยวะอ๋อน้ำมันหมด อ๋อ
เสีย เสียนาย
ก็คงไปโม้สักหน่อยละ
เออเสียนายเอา
น่าจะยังไม่รู้
เอาน้ำมันมาแล้ว เดี๋ยวไปลงไปเซลสักหน่อย เอาอะไรมาเสียนาย
เร็วๆคนกันเนาะ ทำแล้ววะ เดี๋ยวนี้ก็ บาท
เติมน้ำมันครับ
บ้า บ้า
เติมน้ำมันเสร็จลุยต่อครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกับสาวปีใหม่ต่อ
ไปสำรวจข้างล่างมาใช่ไหม
ใช่แล้ว
บทสรุปคือ
รถไมคโครน้ำมันหมด
แล้วหมดตอนจะเลิกงานด้วยนะ
ถือว่าบนได้จังหวะพอดี นี่แหละครับ งานมันงานมันเยอะ งานมันเยอะจัด ใช่ไหม
งานมันเยอะจัดเลยเติมน้ำมันมาน้อยกว่าไม่รู้
จวดอย่างเดียวครับ คราวนี้สาวปีใหม่จะลั่นให้ดู
วันที่พี่ขนหินน่ะตรงที่ขึ้นเขากระโดงอ่ะตรงเนินนั่นน่ะโอ้เสียงท่อหนูดังมากจนหนูแบบทรมานหูตัวเองอ่ะเหมือนทำมาแล้วทรมานตัวเองยังไงก็ไม่รู้โอ้ย
<laughs> เออ โอ้ดังสนั่นหวั่นไหวเลยแหละวันนั้นนี่สิบ
ใช่แล้วมันมันแบบใส่เกียร์สามขึ้นใช่ป่ะ
อืม
เกียร์สามทีแล้วมันต้องเหยียบให้มันขึ้นแล้วแบบโอ้โหเสียงดังแบบดัง
แล้วหินหนักแล้วขึ้นออกออกตัวปุ๊บขึ้นเนินเลยนะ
ใช่
โอ้ลากยาวเป็น้กิโลนะ
โอ ใช่คือคนอื่นแม่งมองอย่างนี้แล้วแบบ
<laughs>
เราไปเอาสามรอบมั้งวันนั้นน่ะเออสามเที่ยว
เออ วันนั้นวิ่งกี่คัน
สองคัน
สองคัน
ใช่น้องตาบอกว่าเอามาแค่สองคันแค่นั้นเขาบอกว่าให้ไปหน้างานอ่ะสองโมงครึ่งเดี๋ยวรถเขาจะตักให้เลยพวกหนูไปรอถึงสิบเอ็ดโมงอะ
รถยังไม่ตักให้ โอ้
ไม่งั้นก็ได้มากกว่าสามเที่ยวอยู่ดอกก็กะว่าจะแบบเออคือได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นอ่ะวันหนึ่งอ่ะบ่ายสามอ่ะ
อืม อืม
ได้กี่เที่ยวก็เอาไปเลยอย่างเงี้ย ที่ไหนได้รถตักเขาไม่ว่าง
ฟ้านี่ขนาดได้ใส่ตั้งสิบเอ็ดโมงยังได้สามเที่ยว
ไม่ได้กินข้าวอะ เหยียบอย่างเดียวเลย
จวดอย่างเดียว สุดยอดมากใจบุญสุนทานด้วยนะครับ สวยไม่พอยังใจบุญอีก
วันนั้นเห็นเฟซพี่อยู่แล้วทีนี้ไอ้สง ไอ้สงอ่ะมันโทรไปหามันบอกถามว่าแบบเออมึงวิ่งอยู่ไหนอะไรเงี้ยมันก็บอกวันนั้นน่ะตี๋เล็กอ่ะเขาเอาเขาไปเอาหินน่ะกูว่ากูจะโทรหามึงแล้วเขาว่าอย่างงี้หนูเลยแล้วทำไมไม่บอกอ่ะจะได้ไปช่วยใครจะรู้ว่าเองจะอยากมาหรอวะ
<laughs>
วันนั้นพี่ไปกี่คันอ่ะ
สิบคัน
คนละกี่เที่ยว
คนละสอง โอ้แบบออก ติดไฟแดงนี่ก็สิบคันเนาะ
อือฮึ
ออกตัวทีนี่โอ้โห
แล้วไปโอ้แต่ละคันเนาะท่อ
เออ สะเทือนเลยอ่ะ
ตรงนั้นเป็นเขาด้วยนะเสียงมันจะก้องมากเลยนะ
<laughs> สนั่นหวั่นไหว อ้าวเสี่ยบอยโทรมาพอดีเลยครับโอ้เสี่ยบอยคอยคิดฮอดเจ้า <laughs> เฮ็ดหยังอยู่ทางบน เสี่ยบอยเฮ็ดหยังอยู่ทางบน เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ทางนั้นน่ะ
เออนี่พากันนั่งเล่น
เตี้ย คอยว่าจะไปนอนน้ำเจ้ามือแรงนี่ มันจะบ่
มามารถครับนี่หมองนอนครับหมองนอนครับ
มีขาเต้นครับดากรถดำให้คอยผูกเปวะ
แน่เลย
โอ้บ่าวนนท์โอ้เฮ้ยทำไมหล่อจังมาเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
มึงเบิ้งนี่ นักเลงบ่นักเลงจะเบิ้งทำนี่พ่อนี่
มือปืนตัวนี้ พี่นัทจะเป็นมือปืนบ่พี่นัท ปืนยิงปลาครับ
สำนีก่อนครับสำนีก่อนครับ
ครับโอเคโอเค
ครับครับ
มาแป๊บเดียว <laughs> เอาลั่นแล้วฝั่งนี้ครับ
ถนนใหญ่วิ่งได้อยู่ลั่นได้อยู่
ท่อดังเพราะเหลือเกิน นี่ก็คงจะเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้
พี่ตี๋เล็กมาช้าไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ มาเลาะเลาะแล่ๆแถวนี้แหละ แถวแถวกระสังนี่แหละไม่ไปไหนหรอกพรุ่งนี้ ถึงทางเลี้ยวครับมีอีกหนึ่งทีมงานนะครับ วิ่งเข้าตัวเมืองสุรินทร์
ท่อลั่นเหมือนกันนะเนี่ย
จวดอย่างเดียวเลย
จ้า จ้าเดี๋ยวบิน
ของให้พี่ด้วยแฟนอยู่ข้างใน
จ้าเดี๋ยวบินหนูเอาพรุ่งนี้เช้าก็ได้จ้ะ
แฟนพี่อยู่ข้างใน
จ้าจ้า
อ๋อนี่เจ้าของครับ
เขามาบอกว่าให้เปิดประตูเองด้วย น่าจะได้ใครคนหนึ่งนี่แหละที่ต้องลงไปเปิด
น่าจะเป็นพี่นี่แหละเหมาะที่สุด
<laughs> ก็เขาเห็นงานมา
ข้างหน้าเขามีอะไรนะ
งานศพค่ะ
อ๋องานศพ
เมื่อคืนบ้านว่าตายเดียวสามศพเลยนะ
ป้าดเขาเป็นอะไร
คนแก่แล้ว
ร้านคงร้านค้านี่ก็ต้องแบบ
การ
ระมัดระวังนะครับ
คิดถึงเราคิดถึงเบียร์ คิดถึงแสง
<laughs>
โอ้ย
นี่จะไปจะปิดประตูแล้ว
แกล็อกนะ
เดี๋ยวเราจะ ลงไปเปิดประตูให้สาวปีใหม่
อุ้ยระวังวัวนะ มันตัวใหญ่กว่าพี่นะหนูจะบอกให้
เขาผูกไว้หรือเปล่า
ไม่
ตามตูดกันมาเลยครับ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดินไป ทำไมวัวมันมองเราแปลกๆอย่านะอย่านะ อย่านะ เทแล้วครับ สองคัน สาวปีใหม่ เที่ยวสุดท้ายครับ เหลืออีกสองคัน อ่ะสำหรับผมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนละ แล้วพบกันใหม่นะครับ กับสาวปีใหม่ของเรา
บ๊ายบายสวัสดี
ลาไปก่อนสวัสดีครับ